สวัสดีครับ โอเค วันนี้เอ้ยไม่ใช่สิ คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Minecraft ในประวัติของ ฮีโร่บาย นั่นเอง ถ้าฟังคงน่าเบื่อนะ เราก็ขี้เกียจเอารูปภาพมา มา เอ้ย มาประกอบซะด้วย โอเค งั้นมาเล่นให้ดูกันดีกว่า มาถึงมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Smilekrub นะ โอเค พูดไปด้วย เล่นไปด้วยนะ จะได้ไม่น่าเบื่อนะ แล้วก็พาเดินเล่นในในเซิร์ฟ Minecraft ไปด้วยนะ ช่วงนี้เห็นว่า Minecraft เซิร์ฟเวอร์ Smilekrub ได้มีกิจกรรมเยอะมาก และผู้เล่นก็ได้จัดเองนะ เท่าที่ผมได้รู้มานะ ที่เล่นอยู่ ถามว่าอ่าตอนนี้ผมชื่อ เอ้ย ผมเป็นใครนะ Minecraft Smilekrub คงจะรู้จักกันดีนะ ชื่อว่าชิคเก้นซ่านั่นเองนะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องดีกว่า กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ซึ่งผมได้ศึกษาในฉบับ Minecraft มาแล้ว แล้วรวบรวมข้อมูลมาจากประกอบกัน ซึ่งได้ว่าฮีโร่บายเป็นคนทำเหมืองรถไฟมาก่อน แล้วได้ทำป้อมปราการ ปราการเกี่ยวกับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน รู้สึกอาจจะเป็นคุก คุก หึ เออ มีคุกนะ เพราะว่าสงสัยเป็นพวกจำเลยหรือเปล่า เอ้ย พูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ขออภัย ขอลืมดีกว่านะ นะ ระหว่างทำเหมืองไปอยู่นะ ได้ศพอุบัติเหตุในเหมืองเกิดการถล่มตกลงมา ทำให้โดนทับตาย จึงทำให้คนอาฆาตแค้น จึงทำให้ขออภัยนะ จึงทำให้มีความอาฆาตแค้น แค้นอะไรล่ะ ผมก็ยังไม่ทราบนะ แล้วก็ติดอยู่ในเกมซึ่งทำให้ผู้เล่นหวาดกลัวในจำนวนไม่น้อยนั่นเอง ไม่ใช่ monster ไม่ใช่ผี แต่เป็นวิญญาณนั่นเอง แล้วพฤติกรรมของมันล่ะ ฮีโร่บายจะชอบคอยจับดูข้างหลัง เมื่อเราหันหลังไปก็ไม่เห็นอะไร แต่บางคนก็จะเห็นแวบๆ ซึ่งผู้เล่นบางส่วนเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้ว นะครับ ก็ผมขอสรุปแค่นี้ละกันนะ ซึ่งข้อมูลจริงๆมีเยอะ แต่สรุปเป็นขั้นๆตอน ยังไม่ได้เลย เอ้ย อันนี้ผม ผมพิมพ์แล้วก็อ่าน แล้วก็พูดเอานะ ก็สังเกตแล้วกันนะ ผมจะพยายามเอาข้อมูลให้มากที่สุดแล้วจะมาเอาใหม่อีกทีนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะฮะที่ อดทนฟังอยู่ตอนนี้นะ ถ้าใครไม่เข้า ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครไม่เข้าใจ มาอ่านใต้คลิปว่าผม ผมมีประวัติ ไม่ใช่สิ มีให้อ่านแน่นอนครับ สำหรับใครที่ยังไม่อยากอ่านก็ฟังได้นะ โอเค ใครไม่เข้าใจก็รีเพย์ได้นะ รีเพย์ในคลิป โอเค อย่าลืม subscribe ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ เราต้องการคนเข้าใจ เข้าใจอะไรเหรอ เออ ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ Chicken Enjoy Gamer ที วี